เปิดซิงแล้วเลือดออกเป้าครับ อืม
เธอจะเปิดซิงกับใครเปิดซิงกับผู้หญิงคนหนึ่งหรือจะเปิดซิงกับ ผู้ชายอีกคนหนึ่ง จะเปิดซิงกับผู้หญิงรุ่นอายุน้อยกว่าจะเปิดซิงกับรุ่นผู้หญิงคุณย่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงอายุเจ็ดสิบยังไม่เคยมีอะไรมาก่อนเรียกว่าซิงไหมลูก ซิง แล้วเธอคิดจะเปิดไหม <laughs> นะที่เปิดซิงเลือดจะออกมาขึ้นอยู่อย่างนี้ ทุกคนมักจะนึกถึงเยื่อพรหมจารีเป็นประจำโอ้ยไม่ต้องมีเยื่อพรหมจารีถ้าเกิดผ่านไปเยื่อพรหมจารีขาดเลือดมันจะออกโธ่เอ้ยสิบชาติมโนไปเองทั้งนั้นเลยเยื่อพรหมจารีไม่ได้เสริมใยเหล็กนะยะ นะไอ้กระโดดโลดเต้นกันอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าทั้งห้องเนี่ยถ้าผู้หญิงไม่ให้หมอสูตรวจนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันฉีกไปหมดแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนั้นเป็นนวนิยาย นวนิยายเขียนเอามันในอารมณ์แต่การที่ครั้งแรกฝ่ายหญิงอาจจะเลือดออกก็เพราะว่าถ้าฝ่ายชายมันทำไม่เป็นน่ะ เข้าใจคำว่าทำไม่เป็นไหม เจอหน้าก็จะพุ่งเข้าประตูโคมเดียวเลยไม่มีรอว่าเปิดประตูหน่อยนะจ๊ะอะไรหน่อยนะจ๊ะเออตะกี้ผู้หญิงก็ถึงบอกว่าขอขอผู้ชายที่มีประสบการณ์มากกว่าดีกว่าใช่ไหมลูก เพราะถ้าเกิดมันไม่มีประสบการณ์มันก็ทำเป็นตะทิพแทงอย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยถ้าเลือดจะออกเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในกรณีที่ผู้ชายไม่มีประสบการณ์ดันไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงซึ่งไม่มีประสบการณ์ มันยังไม่พร้อมเหมือนอย่างมาดูเราจะเข้าบ้านน่ะประตูเขาเปิดเราก็เดินเข้าไปสบายๆใช่ไหม ถ้าประตูเขาปิดอยู่จะเข้าไปมันจะอะไรเกิดขึ้นประตูก็พัง ประตูพังเลือดออกไหมเลือดก็ออกก็แค่นั้นเอง ง่ายไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรศึกษาก่อนเนาะเวลาทำมันจะได้มีประสบการณ์ที่ดีต่อกัน